พี่น้องหลังนี้อุ้ย หลังกระโดนครับผมโอ้โห
อืม เอา
โอ้ย เฮ้ยไงพระควาเลยพี่น้องอุ้ยหลังหนากระจมครับพี่น้องนี่ครับหลังต่อไปนี่นี่
อื
หลังนี่โดนนั่นหลังหนามีอาการนะพี่น้องเด้อ
ม
หลังทัดไปกระจมอีกครับผมหุ่นหลังหุ่น เดี๋ยวลุ้นกันครับเอาตัวนี้ก่อน น้องหุ่นนะ ดิ้นจนหักเลยพี่น้องหุ่นนะ ผมแท้ว่าปลาดุก แม่นบ่วะ
อืมโอ้ปลาคอใหญ่
โอ้ไปไอช่อนไอช่อนไอช่อนอุ้ยเฮ้ยเหรอคือเท่าดินระบาดนี่
เร็วๆ
เฮ้ย
อืม
โอ้ใจเย็นๆ โอ้ย
ดึงแห้งเลยบ่
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเหรอ เฮ้ยเหรอโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวควายด้วยพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC และพี่น้องสุขุทุกคนครับพี่น้องในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเนาะไปตื่นไปเลยครับ พามาลอทงครับผมมื้อนี้ครับผม ฮ้อนฮ้อนครับผมมื้อนี้ครับผมอากาศฮ้อนอบอ้าวครับพี่น้องบ้านผมนี่ฮ้อนคักแล้วล่ะ เรียกพามาลอทง
ปลาบ่อน
ปลาบ้อนครับพี่น้อง พามาลอทงหาอย่างให้กินนี่เก้าครับพี่น้องครับผมมาใส่เบ็ดครับผมมาใส่เบ็ดเพิ่นมาใส่ดวนเลยพี่น้อง คือว่ามันหาเงี้ยยากครับผมบ่ค่อยมีเงี้ยใส่ครับผม มื้อนี้ก็เลยได้เงี้ยมากครับพี่น้องนี่ครับเป็นเงี้ยฮวกพี่น้องเด้อนี่ครับ ใส่ฮวกมาใส่เบ็ดพี่น้องนี่ครับมาลดหลุมผมสิมานบ่มื้อเช้านี่ไปซื้อ บ่ทันในหางขาดนะครับพี่น้องนี่หางขาดที่เป็นตัวมาแล้วพี่น้องที่นี่ครับกลับเลิกงานมา <laughs> เรื่องมันที่กินว่าพี่น้องมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หางขาดหางกิดมันหรอที่เป็นตัวแล้วครับพี่น้องฮวกก็ได้ <laughs> ไปครับพี่น้องใส่เบ็ดครับผม ดูมองก้อนครับมองก้าไม้เดิมเขาเนี่ยครับผมเจอเงี้ยมันเดี๋ยวเงี้ยฮวกมาใส่ยังมาไป ลุยเลยครับผมพี่น้องลุยเลย ลุยเบิ้งสิมานว่าใส่เงี้ยฮวกเอา ครับผมพี่น้องหลังแรกเขาใส่เนี่ยครับ ผมจะเสียบหางเด้อพี่น้องเด้อเบ็ดผมใส่เป็นเบอร์15พี่น้องเด้อใส่เงี้ยฮวก ครับเสียบหางมัน หางมันครับผมพี่น้องเสียบไปเลย นี่ ประมาณนี้ครับผม นะครับฮวกนี่แต่เก้านี่ปลาดุกกินดีใช่ได้พี่น้องครับผมปลาดุกมันหมัก เราหลุดมั้งครับผมหมานบ่แต่ดีทางเด้อหลุดน้ำมาหาอยากหากินข้าวปูข้าวปลากินนี่เด้อ นี่ครับหลังแหลกแหกหมานเท่านี้ครับใส่นะครับ ใส่เงี้ยฮวกใส่เงี้ยร้อยเท่า ครับผมเรียบร้อยแล้วหลังแหลกเท่า หาครับพี่น้องหลังต่อไปครับ เอาใส่พี่น้องมันจะดึกครับ เวลามันจะดึกละไม้เอา ไม้ครับผม เสียบหางเข้าพี่น้อง บ่ตึงเคยลองแก้เสือเลยพี่น้องใส่เงี้ยฮวกงามแรงนะครับ มารอหลุดมึงเด้อมาสิหมานบ่ครับผม
สร้างมีฮวกเนาะ
นอก็ยังว่า <laughs>
เห็นอยู่ตลาด
หาเงี้ยว่าไหนก็พี่น้องหาเงี้ยยากครับผมพอดีเลยเห็นฮวกอยู่ตลาดครับ ใส่หน้าแรงเงี้ยฮวกสิเป็นยังไงเราลุ้นกันพี่น้องเด้อ แต่ว่าใส่หน้าฝนเข่าเขียวๆ คักอยู่ได้พี่น้องเงี้ยฮวกนี่ ยามแล้งเบิ่งบูมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทดลองให้เบิ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับผมหลังสองเอาใส่ไก่กันเลยครับผม หัวคือเป็นขาวะพี่น้องเอ้ยเป็นตัวมาแล้วครับ <laughs> ครับเสียบง่ายๆครับพี่น้องใส่เงี้ยฮวก หางเลยพี่น้องครับผมใส่ง่ายเลยนี่ครับ หลังสามครับพี่น้อง เสียบลงไปเลยครับ ใส่บ่ต้องจุ่มแห้งเลยพี่น้องเลยมันลอยสิครับผมวิธีใส่มัน ครับมันดินนี่สิครับ ปลาเห็นสวบกุ๊บเลยครับผมไปขออนุญาตใส่เบนครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวจะพยายามครับพี่น้องใส่แล้วจะพยายามครับพี่น้องน้องมาเราลุ้นกันว่าสิหมานบ่ใส่เงี้ยหัวเนาะ ไปครับใส่เบ็ดกันครับผมมันจะไม่สิเดือด ครับพี่น้องใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ยางมาเมื่อกี้มันมีจักตัวพี่น้องครับผมบ่หลอนจักหลังเลยพี่น้องเอ้ยมื้อเช้ามาเราลุ้นครับผมว่าสิหมานบ่มื้อเช้าพอกันครับผม ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง <laughs> ครับมื้อเช้าพอกันครับ สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามมื้อเช้าจ้า
เข้ามายามเบ็ดตะเช้าเลยพี่น้องครับมื้อนี้ครับผม นี่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนะครับผมพี่น้องหวังว่ากุ้งสิตกพี่น้องเนาะแห้งครับพี่น้องบ้านผมพุ่นน่ะ เนี่ยมึง โอ้ยฝนบ่ตกจักเสือเด้อพี่น้องเด้อบ้านผม คืออยู่มื้อนะครับผมเป็นตกอยู่ครับ ครับพี่น้องไปยามเบ็ดครับผมพาไปยามเบ็ดครับผมเฮีย ไอ้ เฮียยังเหรอ
<laughs> เหี้ยฮวก
เฮียฮวกโอ้ยจะลืมจะใส่เงียยังแนวหลายอย่างพี่น้อง ไปครับพี่น้องเมื่อคืนไม่ได้จักตัวพี่น้องครับผมขายามกลับบัวหลอนครับ รุ่นน้องกันเช้าเหนียวสิหมานบ่ มันจะต้มในแกงว่าพี่น้องไป รุ่นเลยครับผม เริ่มจากหลังแรกแล้วครับผมห่อนหมองห่อนไม้ไว้แล้วนี่ครับ หลังแรกก็หลอนนะครับผม หลอนแกกแสกคือเก่าครับพี่น้องครับผม แสบบ่เงี้ยหวดนี่ <laughs> คือบ่น้อพี่น้องเอ้ยสิได้ต้มในแกงได้อ้อมบ่ สิลุกไปลาบบ่พี่น้องลุ้นกันนะครับเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหรอครับมื้อนี้ครับ
ฟ้าวยามฝนสิตก
โอ้ยมันตกดูเนี่ยห่อนก็ห่อน
เปียกเบิดเมื่อคืนใส่เบ็ด
ห่อนครับผม ครับพี่น้องหลังสองเฮา หลังสองก็ฟ้าวครับ เอาไปกินแล้วเงี้ย
หลังนั่น
อุ้ยพี่น้องหลังนาเลยครับผมโดนแล้วโดนแล้วป่ายังไงละนี่ครับ พี่น้องเดี๋ยว หลังที่สามนี่ครับผม จมรีบจมรีบเลยพี่น้อง ครับ เฮ้ยเหรอคือเท่าดินระบาดนี่ เฮ้ย
อืม
โอ้ใจเย็นๆ โอ้
ดึงแห้งเลยบ่
โหถึงแห้งโอ้โห อุ้ยของแท้พี่น้องของแท้ เหลืองหุยพี่น้องทำงานแล้วครับผมทำงานแล้วเงี้ยหัวเขา อุ้ย น้องคุณนะ เหลืองหุยหุย ตัวเดียวนี่ลาบอิ่มเลยพี่น้องคุณนะครับอู้เดินซ่อนครับ ปาดปาดปาด ถือหมองนี่พี่น้องซ้ำปื้อๆเลยคุณนะ เบอร์15เข้าผม เงี้ยหัวทั้งมานเลยครับเด้อมาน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  แต้มแรกแหงมานพี่น้องแต้มใหญ่เลยล่ะบูนะ หนึ่งแต้ม สวยเลย โอ้ย เต็มกำมืออันเนี้ย
ใครยังอยู่เนาะ
ได้ลาบครับผมพี่น้องได้ลาบแล้ว นี่ ครับดูหลังต่อไปครับผม
หลังสาม
หลังที่3โดนเลยครับผมมาเข่าทาเลยเว้ย เข่าทาปันเรือ <laughs> ไปดูหลังต่อไปครับ เอาหลังนี้บ่ร้อนเสย
<laughs>
โอ้ยบ่กินเลยบ่บาดนี่
บ่อยากเลยติ
โอ้ยมาดูถูกกันเถอะเว้ย ไม่อยากไปนั่นบ่ไปนะปล่อยนะ ไปเป็นกบนะ มันก็ได้ตัวเดียวพี่น้อง เจ้านี่ มันบ่กินวะหลังนี่ก็บ่หลอนครับผมนี่ครับอ้าว มันเสืออยู่นี่ ลองอยู่นี่ มันเหมือนเราพี่น้องป่านี่นี่ <laughs> บ่กินเท่ากับปล่อยไปเป็นกบนะ ไปครับพี่น้องดูหลังต่อไปครับ
หมานมาอีกแล้วบ
ยังอ่ยู่ครับผมแล้วหลังหนาห้องนี้มีอาการพี่น้องเด้อนี่ครับ
โยกโยกบ่
โยกโยกโยกที่นี่ปลายังทันละครับผม ดูน้ำกันนะครับเด้อโอ้หลังอยู่ก่อน
มองใส่เบ็ดลงไปอีกพักหนึ่ง <laughs>
<laughs> เลือกไปเรื่อยครับผมพี่น้องหมองใส่เบ็ดเฮา บกไปเรื่อยแหละครับมันแรง แรงคักบ้านผมนี่
น้ำน้องแบบ แห้งหมดเลย
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องปลายังทันละครับผมน้องลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ ปลาคือดินคอยเถอะ เหมือนแห้งบ่ เฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะ โอ้ยเดี๋ยวควายด้วยพี่น้อง
อ
เย็นเย็นเย็นื
ม
ไอช่อนไอช่อนมาแล้วนี่ครับผม ว้าว ตัวงามเลยพี่น้องครับผมอ้วนดีดีครับคุณน่ะ สองแต้มเลยพี่น้องเด้อเช้านี้ครับผม เหยื่อฮวกเข้าโอ้ยพอเป็นเลยตัวนี้ เห็นว่า ใช้เหยื่อฮวกหน้าแล้งพี่น้อง สองแต้มนะครับ ตัวหนึ่งปนตัวหนึ่งลาบคือได้บาท ค้างไว้ น่ะบ่ตายพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ ไปพี่น้องดูหลังต่อไปครับ ไหนมาสองล่ะ ดีใจขึ้นมาแน่ละพี่น้อง
จะเริ่มท่วมขึ้น
<laughs> ไปดูหลังต่อไปครับ พี่น้องหลังนี่ก็โดนนะครับผมนี่ครับนี่ หลังต้นหนาวนะครับ
ปลายัง
นี่ ถ่ายให้ดูเหมือนกันนะครับเด้อ ไปเสี่ยมนะครับพี่น้อง
บ่เสีย
ไปเสี่ยมไปเสี่ยม นะครับพี่น้อง ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมมากินฮวกตัวพี่น้องเลยครับผม โอ้ย เนื้ออ่อนไปเนื้ออ่อน โอ้ใจเย็นๆนี่ โอ้ย ตัวใหญ่ดิพี่น้องปิ่งนะครับ ปลานี่ ได้หลายรถทางเสียมมันเสียม มันได้หลาย สามแต้มแล้วครับผม นี่ โอ้ มันกินฮวกตัวพี่น้องกินฮวกก็กินตัวปลาเนี่ย น่ะ สามแต้ม
แห้งบ่ละน้ำไอ้
น้ำลุ่มน้ำลุ่มน้ำสะ
สระเนี่ย
มันแรงครับพี่น้องแรงแห้งฮ้อนก็ฮ้อนยามมื้อกลางเว้น
บ่มาตกจักเทื่อเนาะ
ทางอื่นพุ่นตกเอาตกเอา
ทางอื่นเพิ่นได้กินต้มอึ่งล่ะ
แม่นครับ
<laughs>
มาผมนี่ฮ้อนฮ้อน มีแล้วช่วงในสมมติว่าอยู่ฮ้อนแห้ง ไป สามแต้มแล้วครับดูหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี่คือเป็นทรงกรุงศรีพี่น้อง คือเป็นตึงๆ เป็นแนวไหนลุ้นกันนะพี่น้อง ตึงเหรียญซื้อบ่
อืม
โอ้ย ไอ้ช่อนที่ว่าตายครับพี่น้องตายก็เอาดีกว่ารุดครับผม แต่ที่ซีมาเลยนะครับเด้อ มาเลยตัวพี่น้องเนี่ยครับ สี่แต้มหนึ่งบุ
อยู่เนาะ
หนึ่งบุมีป่า ในวันบ่ถือสองหัน น่ะ นี่พวกเป็นตัวพี่น้อง นะครับเรื่องหลังต่อไปครับ พี่น้องหลังนี้ หลังกระโดนครับผม
อืม เอา
โอ้ย เฮ้ยไงพระคาวาเลยพี่น้องอุ้ยหลังหนากระจมครับพี่น้องนี่ครับหลังต่อไปนี่นี่ หลังนี่โดนนั่นหลังหนามีอาการเลยพี่น้องเด้อ
อืม
หลังทัดไปกระจมอีกครับผมหุ่นหลังหุ่น เดี๋ยวลุ้นกันครับเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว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 
ปลานี่ โอ้ยปลาเสี้ยมเด้อพี่น้อง สวยๆเลยนี่
อืม
เสี้ยมไงพี่น้องปลาเสี้ยมไงเหลืองอุ้ยหุยอุ้ยกระสิรุดกระสิรุดเรา นิดเดียวโอ้ยนั่น โอ้ย
เกือบบ่ได้กิน
เกือบ โอ้ย โอ้ยเกือบ ว้าย
ขาดกีฬามัน
นี่ครับผมอุ้ย ตัวงามแม่งพี่น้องปลาเสี่ยม แต้มที่ หาอะไรพี่น้องหาแต้มแล้วครับผม โอ้ย
หลัง โค้ง
ลุ้นน้ำกันลังนั่นครับผม จมแล้วละ แจ็คสียูบูยูเท่านั้นพี่น้องทางถือนี่ถือแน่นอนหลังนะครับผม อยู่บ่
อืม โก้งหงหนงเลย
นี่ครับพี่น้องลุ้นน้ำกันนะครับเด้อหลังนี่ หลังนี่กระโดนครับผม เมื่อกี้หลังนี่ไปเดบเซียมนี่ลุ้นน้ำกันปลายังเท่านั้นครับหลังนี่ครับผม
เดี๋ยวอยู่ห้าง
จมลิบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับพี่น้องขั้นเพชรพูน่ะ ขออยู่เด้อ น่ะ
อืม
โอ้ย
รุ่นรุ่นรุ่น
เหอะเป็นเหอะบานี่ ใส่แล้วตัวป่า โอ้ยบูยูไปแล้วครับผม
ไปแล้ว
โอ้ยเสียดายเด้ ตัวใหญ่แท้ๆพี่น้องกันหลุดเนี่ยนี่ครับผม
มันกลมแหงเนาะขันเบ็ด
โบยูครับผมเกี่ยวเหอะเกี่ยวหยัง อุ้ยเบ็ดจนข้างพี่น้องปุ่นน่ะ อุ้ย นี่
อืม
พาด ของไงแน่นอนครับ
เพราะมันกลมครับ
โอ้ยบูยูเบอร์15เอาบูยูครับพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนหมากไหมครับผม ครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับ
หลังน่ะ
นี่หลังนี่ หลังนี่อยู่ครับต่อไปไหมนี่
หลังนี่
นี่ครับพี่น้องหลังนี่ อยู่แน่นอนตัวนี้ครับผมนี่ ขั้นเป็นเปียกๆครับผมนี่ปลายังเท่านั้นละ ผมเดาว่าปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ผมเดาว่าปลาดุก แม่นบ่
อืม
โอ้ไอ้ช่อนไอ้ช่อนไอ้ช่อนอุ้ย
ดูปะคอย เร็วๆ
ไงเลยพี่น้องคุณน่ะ
อืม
นี่ โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวหัว
เงี้ยหวกครับพี่น้องเงี้ยหวกใครอยู่พี่น้องตัวนี้กินลึก หลังเลยยังคือว่ากินมันลึกว่ะ โอ้ย มาดีป่ะ เดี๋ยวไปปนเงินครับพี่น้อง ตัวนั้นผมว่ากินลึกตัวนั้น นี่ กดดูหน่อยละครับ โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับผม คือละ โอ้จะเตรียมแล้วนี่
หกมั้ง
แต้มที่6แล้วครับ
เสียดายหลังหันด้วยนะ
เสียดายช้างปล่อยมันไปให้ออกแม่ไปลูกซะ ในใจก็คือเสียดายพี่น้อง <laughs> ไปครับพี่น้องเรื่องตัวครับพอเปลี่ยนเลยได้พี่น้องเงี้ยหัวเขาพูดอ่ะ ไป ทางต่อไปครับ ไปต้มแซ่บหมด หลังนี้โอ้ยหลังนี้บุรอพี่น้องแต่ว่าหลังนานี่มีอาการครับผมบุญ
บ่ร้อนเลย
ดินบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ครับ เดี๋ยว ปล่อยมันไปตัวนี้ก่อน ไป
แต่ว่าบ่ตายแม่นบ่
พอตายตัวนี้ ไปนะ ปล่อยมันเป็นหัวพับน่าจะมาไต่เอา
ใส่กบ
ไต่กลม หลังนี้ก็บ่ร้อนตัวนี้ ห่วย บ่ตายไป เป็นกบ เฮ้ยน่ะคือเจ้าถิ่นเลยวันมาไต่เฮ้ย ยังไง เอ้าคือว่าเห็นเบ็ดระบาดเนี่ย เฮ้ย ที่มาบึ้มยุ่งหันนี่
อันนี้นะ
ฮะ
จมบ่
ร้อนพี่น้อง ผมว่ามันดิ้นอยู่นี่มันดิ้นอยู่ข้างนอกเบ็ดพี่น้องหันนี่ โอ้ยเนี่ยมันถือเบ็ดเจ้าของ
ว่ามันถือเบ็ดติ
ดีใจเหมือน ดิ้นอยู่นอกเบ็ดปลายังไม่ดิ้นอยู่นอกเบ็ดนี่ครับหลังนี่ครับผมนี่ มีอากาศนะพี่น้องเด้อ เอา เบ็ดหักพี่น้อง นี่
เอา
มันไปค่ายบุญว่องหันเนี่ย
จังวะ
เฮ้ย นี่ พาด แมนแท้ๆละ มันไปค่ายอยู่หันละ นี่พี่น้องคุณน่ะ
เบ็ดหัก
นี่
อื้อหือ
มันดิ้นอยู่นี่หันนี่แถวนี้ละ เดี๋ยวข้าวมันกัน โอ้ยเหรียญจนเบ็ดหักเลย มันดิ้นอยู่นี่หันนี่ เฮ้ย เอาเนี่ยมาท่าคนพี่น้อง
เบ็ดหัก
เฮ้ยล่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยล่ะ เอ้า รุดซะบ่ เอา มุดไปถ้ำ
ปลาอีหลีปลาดุกนี่ล่ะ
ปลาดุกมันไปให้มันหันนี่ โอ้ยนิดเดียวก็ได้แล้วไปเลยพี่น้องไปเลยละ
เสียดาย
โอ้ย ไปเลยพี่น้อง โอ้ย <laughs> เสียดายดิ ผมยังครับผมลุ้นนั้นต่อไปครับ โอ้ย ที่ได้ก็พอได้นิดเดียว ครับพี่น้องคุณนะ ดิ้นจนหักเลยพี่น้องคุณนะ <laughs> บ่เอาแล้วมันบ่ได้เนาะไปดูแล้วต่อไปครับปล่อยมันไปซะ ดอกแค่ล้นครับทีพี่ ดอกแค่ดอกแค่
แค่ปลาบ่
แค่ปลา
หมานมาอีกแล้วบ่
ยังอยู่ครับผม คือถึงเมื่อไหร่ล่ะคือ เมื่อเดะซอดีรุ่นเลยละ ใกล้ถึงเมื่อเลยพี่น้องเลยซี่หลังครับพี่น้องเบ็ด เลยซี่หลัง
บ่หลอนบ่
บ่หลอน ปล่อยครับผมบ่หลอน หลอนก็ปล่อยพื้น สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วครับผม หมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมยาเม็ดเต้านี่ครับ ครับผมพี่น้องเย็นหลายเรียบร้อยแล้วเป็นน้าครับเต้านี่ครับผมนี่ครับพอเดี๋ยวได้กินครับพี่น้องครับผม นี่ตัวที่สวยตัวงามเลยพี่น้องนะ ปลาเสี่ยม2ปลาคอ3ครับพี่น้องปลาดุก1รวมกันเป็น6ตัวครับพี่น้อง6ตัว6แต้มพี่น้องนะครับเนาะ พอได้อยากได้กินกับผมพี่น้องนะครับเพราะว่าได้ซื้อเพิ่นนี่ ปลาปลาดุกไงพี่น้องตัวงามเลย เสียดายเต็มรุ่นเลยพี่น้อง <laughs> ลองเด้อพี่น้องเด้อครับเงี้ยหัวกผมว่าดีเลยครับผมหมานอยู่เดี๋ยวแรกจะพามาใส่ครับผมแรกนี่ ใส่ฟังหุ่นที่นี่ครับคนละฟังขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เขามารับชมคลิปจนจบครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
มื้อแลงมาอยู่บ่
มาอยู่ครับผมมาอยู่หมาน <laughs> หมานครับงามครับผมนี่แหละครับ ถ้ามันหมานผมจะมานำรถเงี้ยหัวเข้า ไป